โอ้บุตรอุตส่าห์ไทยมาแต่รักสาม
ครับลงอีกลำมือนี่ รอดชีวิตสามลำ ว้าวครับ
อ๋อเรียนไปหาเสือกลุงเลย หมุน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 
อ้าวว่าวลุงบ่เห็น ใส่ปวดที่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ดี
ผ่าน นี่ครับ
โอ้ครับอีกลำหนึ่ง ลุงกำลังเอาลงครับลำนี้
โอ้เพลงคือมวนเจ โอ้แต่แบบ เอ้าหัวขาดลืมปะตัวนี้
ระบายลม
เลื่อมเฉย ห้อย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 
นี่ครับ ลุงเอาลงว่าว จุฬา ตาบด้วยกระดาษแก้วครับ
เออหลุมปูโอ้ย โอ้ย
ครับ
โอ้ย
เตื้องหัวครับเบา ไปแล้ว
เฮ้ยประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
ต้นหิวไงเด้อ
ไปแม่งซะนี่เลยล่ะ
<laughs> ว้าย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  นี่ครับ ลงเรียบร้อย
แบบนี้ชอบประวัติศาสตร์ข้างไปก็เรา
มันคือว่าล่าวะมันเป็นหยังคือเสียงมือโปร่งหลายแต่
ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผม สอบถามเรื่องว่าวเรื่องหยังก็ทักคอมเมนต์มาได้เด้อครับผม ขอบคุณครับ